เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการลุยแรงใน patch ใหม่ gameplay ใหม่แล้วก็แผนใหม่ด้วยนะ ครับ
Welcome along to an evening that was made for football.
ผมมาในแผน สาม
The pitch is in great order too.
ห้าสอง นะฮะ ก็
Guy Mowbray with you for commentary alongside Sue Smith.
ชุดใหม่หมดเลยนะครับ ตัว นี้ทีมนี้เล่น Head to Head จะ
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
โอ วี อาร์ หนึ่ง ร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ไปเล่น Manager จะเป็น
What are we going to get from this one, Sue?
โอ วี อาร์ หนึ่ง ร้อยเก้า นะฮะ
Thanks, Guy. Well,
เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น
be reminding the players that it's important to get off to a quick start, really attack the opposition and put them on the back foot from the off.
ช็อตๆ ที่เกิดขึ้นใน gameplay ที่ที่เล่นอยู่นะ ครับว่า เล่นยังไง แล้วไอ้ท่าที่ มันเคยทำได้เนี่ยทำได้หรือ เปล่านะครับก็โอเคเริ่มเลยฮะ
Hopefully we'll get a good game.
เอาบอลมาที่อองลีครับวิธีการเล่นก็คือขึ้น บอลทางปีกนะครับสำหรับแผนนี้
Patrick Vieira.
นะของผมนะ
Thierry Henry. Ronaldo.
แล้วก็ตัดเข้ากลางมาแล้วก็เนี่ยสับลูกนี้นะปกติพ้น รอบนี้ไม่พ้นนะ ครับ
Arsenal come away with the ball.
อ่าถ้าเพื่อน คาใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับจังหวะเมื่อกี้อาร์ไนสับยังไงก็หลุดนะครับ จังหวะนี้หลังเบียดสู้ไม่ได้นะครับ ปาดเข้ามาแล้วกลับมา
Oh, crucial tackle to deal with the danger.
เคาะบอลไปได้ก็ส่วนในเกมรับนะก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ สวิต ตัวถอยถอยรอจังหวะคุมโซนนะครับแล้ว
Marek Hamšík. Ginola. And it's Arsenal with the ball again.
ก็ ใช้กองหลังที่สองช่วยด้วยเพื่อเอาตัวหน้าไปก่อกวนไม่ให้เขาเล่นได้สบายนะครับ ดู จังหวะนี้นะครับเป็นไงปุ๊บเขายิงไกลนะ
Marco van Basten. No need to stop the play. On they go.
เสียฟาวล์นะ ครับอ๋อได้ฟาวล์เขาก็แทกเรา
And that stops the advantage in its tracks. Free kick given.
อ้าวจ่ายพลาดนะครับตรงนี้รีบไปหน่อย
Perfectly anticipated. Really well won.
นี่จังหวะขึ้นบอลนะครับก็ต้องรอจังหวะเพื่อนนิดนึงนะครับ
Good work from Arsenal to win back possession.
เคาะบอลมาได้ก็เอาบอลต่อไม่ได้ลูกนี้เจอ ลูกโยนก็ยังโหม่งสกัดไว้ได้สำหรับโรเบโตคาร์ลอ
Off the defender and a corner to come.
ส แพทนี้กองหลังเก่งขึ้นนะครับเนื่องจาก skill ที่เขาใช้เนี่ยมันมีความช้าและสั้นลง ทำให้กองหลังเรามีโอกาสวิ่งวิ่งตามได้แซงได้ตามที่เขาอัปเดตนะครับ จังหวะนี้ไม่ควรหลุดแต่หลุดเพราะว่ามันมีวงในการตีนะครับแล้วก็แต่งตัวปั่นโค้งเรียบร้อยเลยสำหรับช็อต
And the first blow is delivered.
นี้
one nil.
จริงๆแล้วไม่หลุดนะแต่ว่า มุมในการ โค้งกับพื้นที่หลังลายนะครับมันมี
And the game restarts with the score one nil.
ให้เราเล่นเยอะแล้วชิโนล่าเป็นตัวที่มีความเร็วด้วย
Roberto Carlos.
ก็ทำให้เราสามารถตีวงกลับมายิงได้นะครับ ก็ ลองไปใช้ดูดูพื้นที่หลังลายด้วยนะครับจังหวะแรกที่เราทำการวิ่งนะ
Gerrard.
ก็มีพื้นที่พอให้เราวิ่งแซงไหมนะครับ
Roberto Carlos.
เอามาดูจังหวะนี้
Van Basten.
หมุนมาลูกนี้อื้อหื
And still danger here.
อนัสซาเซฟ ลูกนี้ซ้ำไปแต่
And that has been adjudged to be offside.
ก็ ล้ำหน้านะครับ ตรงนี้โดนโด่งขึ้นมาออง
Roberto Carlos.
รีรับบอลแล้วสับเลยครับ
Thierry Henry.
สับมารีบจ่ายโรนัลโดโยกหลอกทีนึง
Ronaldo. Henry.
วิธีการเล่นในแดนหน้านะครับก็
Good progress here.
พอถึงตรงกลางสนามแล้วเนี่ย อันนี้ลองลูกโด่งให้ดูนะลูกโยนจากเท้าซ้ายไม่ดีนะครับ
Real opportunity.
แต่ถ้าโยนจากเท้าถนัดถือว่าดีนะ แม่นเข้าหัวเลยนะ จังหวะนี้โยกเลนเช้งควรจะหายนะครับ แต่ไม่หาย
Ref allowing play to continue,
เหมือน skill มันสั้น ลงแล้วก็
but the ref wants to blow for the second offence.
ช้าลงด้วยนะครับทำให้ กะจังหวะยากนิดนึง อ่า อันนี้กลับมาวิธีการเล่น
Roberto Carlos.
ในแดนกลางและ แดนหน้านะครับ
The referee's whistle brings the first forty-five minutes to a close.
ก็ ปกติเนี่ยจาก หลังบิ้วขึ้นมาเนี่ยเราจะส่งอัดเลียดใช่ไหม แต่พอมาถึงแดนกลางตัวที่เป็นตัวรุกของเรานะ ยกตัวอย่างเช่นผมเป็นฮัม ซิก
First kick of the second half and a game which Arsenal will want to forget so far.
ก็เวลาฮัมซิกส่งเนี่ยก็ ให้ส่งปัดล่าง ครับเพื่อฮัมซิกมันจะวิ่งไปรับบอลต่อ หรือตัวไหนที่เป็นตัวรุกปีกซ้ายปีกขวา เวลาส่งเข้ากลางมาให้ตัวให้ส่งเนี่ยแบบเหลืองปัดล่าง
Hamsik.
มันจะทำให้เกิด สามเหลี่ยมแล้วก็ชิ่งได้นะครับวันทู
And Ginola.
ลองดูนะครับ
A move of real promise developing,
ตรงนี้อนายซับก็ไม่พ้น ปกติ พ้นนะหลุดไปเลย
but it will now be tidied up and cleared away.
มาแฟนมาเทนเอา โรเบโตคาร์ลอส หลงครับ
They're not getting close enough here
มาเท น
to square things up.
โยกมาแล้ว จังหวะลูกนี้ถ้าเป็น patch เก่านะ
Defended well, but at the expense of a corner.
เลนเช้งมาอย่างนี้ปั่นยังไงก็หายครับแต่นี้จังหวะ skill มันช้าลงทำให้กองหลังเราเข้าได้ง่ายขึ้น ลูก นี้โอ้โหนะซาเซฟ
Oh, it's a really good header, but it's met by a more than decent save.
ฮัมซิกสาด ขึ้นมาข้างหน้า โอ้นี่เขาจ่ายพลาดครับ
Over the touchline, that'll be a throw.
โอเวรัน
Saeed Al-Owairan.
ฮามซิกดึงกลับจ่ายคืนแล้วแทงไปที่ว่าง
Al-Owairan.
เนี่ยครับรอก่อนนะรอก่อนแล้วค่อยสับนะจังหวะนี้หลุดมาได้ครับโอ้โหเรียบร้อยแต่งตัวแล้วปั่นซ้ายโค้งๆ
Ronaldo. It's there,
เรียบร้อยเลยครับ
and it's a goal that's a real settler for them. Two in front now.
คือต้องรอจังหวะดีๆเราโยกซ้ายโยกขวาลอกแบบใช้อนาล็อกธรรมดานะครับใช้
And we're back underway at two nil.
อนาล็อกอย่างเดียวนะไม่ต้องกด skill แล้วก็ดูเพื่อนไปในตัวด้วยว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเกิดไปไม่ได้จวนตัวจริงๆก็ต้องส่งเพื่อนนะครับ
Roberto Carlos. Rijkaard. Al-Owairan.
จังหวะนี้จ่ายพลาดนะครับ จ่ายเร็วพลาด
Not so much given away as cleverly won.
โยฮันครับ โยฮันครับโดนตัดบอลไม่ได้กลางสนามฮามซิกแทงมาที่อานายอานายกระดกมาที่ชิโนล่าชิโนล่าโยกก่อนโยกปุ๊บสับหนีพ้นไหมพ้นแล้วลูกนี้พ้นแล้วครับ
Ronaldo. Ginola. Now an opportunity.
ได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะว่าเขาปรับกองหลังมาแล้วนะครับ กองหลังมันสามารถดึงแล้วก็วิ่งแซงได้เลยนะครับไม่ต้องตกใจว่าเม็ดเทาเม็ดม่วงเม็ดแดงมันวิ่งแซงได้ไงนะครับ เขาอัพแพทมาแล้วคาวิชาล็อกใช้นาล็อกปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับลูก
Khvicha Kvaratskhelia. Denied.
นี้
He's given it. Penalty.
ล้มเอาจุดโทษไปได้นะครับ ก็เป็นอานายลุกขึ้นมายิง
Up he steps. Ronaldo,
เรียบร้อยมุมดิกเลย
and he does the job from the spot.
Well, here we can see it again. He Hits it so cleanly. Perfect contact. And the keeper never really had a chance.
สามศูนย์ ไป แล้วครับนาทีที่แปดสิบห้า
Fantastic strike.
มาดูกันว่าเขาจะกลับเข้าสู่เกมได้ไหมเอาจ่ายติดอีกแล้ว ครับติดที่ไล
Oh, that's been won really smartly.
การ์ด ขึ้นมาที่โอเวอร์รันแทงมาที่ชิโร่ครับชิโร่ดึงกลับ อานาโยกโยก
Ronaldo.
ล็อกนี่ครับอานาล็อก
Need to get tighter here.
ล็อกอีกทีนึงแล้วก็สับเลยครับ
Ronaldo.
เรียบร้อยลูก นี้นี่แหละวิธี
It's in!
เล่น
And of course it's in!
ในแดนหน้านะครับสำหรับตัวลุกที่คล่องๆนะ
It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
ผมแนะนำ ว่าตัวที่คล่องนะครับตัวที่สูงไม่มากนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าแปดสิบหกเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยได้
And again we go again at four nil now.
แต่ถ้าเกิดเกินกว่านี้ปุ๊บ มันจะมันจะ
And the game comes to an end with the home fans in positive mood.
เก้งก้าง ครับบอลหลุด เท้า อ่าอันนี้เป็นแมตช์ แรกนะครับเก็บสกอร์ไปได้
That's the win they came to see.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
สี่ประตูต่อ ศูนย์เดี๋ยวเรามาดู สถิติ
Particularly impressed with their play going forward.
ท้ายเกมว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
They were really lively and almost cutting through at
ก็ ผมผมยิง สี่เข้ากรอบสี่ประตูสี่นะครับ คู่แข่งยิงสามเข้ากรอบสามเป็นประตูศูนย์ในนี้นาซาเอาให้นะ อ่าส่วนการคอมบอลสูงกว่าเล็กน้อย ความแม่นยำในการส่งบอกเลยว่าแพทนี้ปุ่มส่งสีฟ้าถือว่าส่งได้ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการส่งเนี่ยมันจะไม่ถึง เก้าสิบ คือมาตรฐานในการเล่นนะครับ เก้าสิบ ก็จะอยู่ที่ราวแปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้า ประมาณนี้นะครับ มาชมเกมที่สองในแพทใหม่นะครับ ก็
Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
ตัวนี้เจอ กับ แผนอะไรวะ
A very warm welcome to you on this fine evening.
ผมมาใน แผนสามห้าสอง เหมือนเดิมนะครับ
My name's Guy Mowbray.
ห้า ร้อยหก
I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and everything is set up nicely to give us a really good match.
ก็เจอ กับ ห้า อ๋อ สี่หนึ่งสองหนึ่ง สอง Narrow นะ
Your thoughts on this game then, Sue?
ครับ วี อาร์ ร้อยเก้า
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
มาเอาเรื่อง
It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
ก็เหมือน เดิมครับ ออกปีกครับ ขึ้นเกมนำปีกทาง เราถ่าง พื้นที่เพื่อให้มี พื้นที่ส่งและเพื่อนเราว่างนะครับ อ่าใจออกปีกแดงเข้ากลางดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โดนแซะลูกนี้ยังอานายังได้อยู่ ส่งกลับหลังมานะครับ
Lucio. Alawairan.
อ่า
Good passing, not looking to force it just yet.
ลูกนี้ฮามซิก แทงลูกนี้เอาหลุดมาได้ ก็เรียบร้อยเลยครับ
Here we go, chance. The first blow of the day struck early.
เห็นอานายไหมอานาย วิ่ง
one nil.
วิ่งทำทางนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ อานายวิ่งทำทางขึ้นไป เพราะว่าผม ส่ง
Ball is rolling again. Will there be a quick reply from Barca?
ปัดล่างไว้นะครับ ส่งเหลืองปัดล่าง
Henry.
ลูกนี้แซะไว้ได้ที่เวล่าแทงมาที่อานาย อานายโยกแล้ว
Ronaldo.
โอ้โห สับติด อันเนี้ยเป็นลูก ติดมือนะครับ
Thierry Henry.
มาก็คือติดสับมาตั้งแต่แพทที่แล้วนะ
Ferenc Puskas. Toure.
ห้ามทำนะอย่างนี้ ให้ล็อกก่อนโยกก่อนแล้วค่อยค่อยจ่ายนะครับ
Puskas.
เอาลูกนี้หลุดมา ได้
And this could be. And the ball is still alive.
เก็บไป ได้ที่นาซานะครับ เอ็ดวินฟานเดอร์ซา
Well, it comes to nothing in the end.
นี่ครับปาไกลของนาซาที่มันหายไปทำให้มีโอกาสผิดพลาดสูงแล้วก็
And it's a pretty good save by the keeper.
มาเก็บ งานตัวเองไว้ได้ของเอ็ดวินฟานเดอร์ซา มาที่ลูกเต็มลูกนี้ครับ เรียบร้อยเลย ครับโดนแฟงไร
It's in!
กาด
Goal to get us back to level pegging.
ลูกหม่งก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพท นี้นะครับ
Off we go at one one now.
เรื่องของเตะมุมก็กันยากเหมือนเดิม โดนคือโดน อ้าว อองลีเลี้ยงไปติด
Andrea Pirlo.
จังหวะนี้ใจร้อนครับ ใจร้อน ต้องดึงกลับก่อนแล้วก็หาเพื่อนข้างในจ่ายนะครับ
Henry. Ferenc Puskas.
ปุสกัตปุสกัตตอบมาก็เสร็จครับโอ้โหลูกเนี้ยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยมันยังแก้ไม่หายนะ ก็คือตอก
And unable to retain possession.
ปุ๊บพอเราสกัดบอลได้ใช่ไหมบอลมันจะเด้งไปเข้าขาเขาครับเขามาปั๊มบอลได้ครับอันเนี้ยควรต้องแก้ นะเพราะว่าเราสกัดได้มันควรจะเราได้เปรียบอันเนี้ยที่ผมไม่
Marek Hamšík. Ronaldo.
make sense โอเคต่อเลยมาที่อองลีอองลีสับปีกขึ้นไป
Henry.
อองลีครับ
Edging ever closer to goal here.
ปาดเข้ามาโอเค
And the defence tidies up nicely.
คือมันปาดเท้าซ้ายนะมันเลยไม่ค่อยแม่นนะครับผมเคยลองแล้ว
Puskás.
เอาอองลียืนขวาเวลายืนซ้ายนะครับให้ เท้าถนัดเป็นตัว
Thierry Henry.
cross เข้ามาเนี่ยถือว่า งานดีนะ
Given away by Barcelona.
ใช้เท้าถนัดเปิดถือว่างานดีจัดเลย อันนี้แทงเหลืองนะครับแทงเหลืองก็สวย
Ferenc Puskas.
ปุสกัตปั่นติดมาที่คาร์ลอสมาที่ออง ลีครับอองลีสวนกลับฮามซิก
Thierry Henry.
ฮามซิกโยกหาจังหวะหาช่องชิโนล่าอาที่อาร์ไนก่อนอาร์ไนหมด
Ginola. Ronaldo.
เวลาครึ่งแรกโอ้โห
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
กำลังจะโยกเลย ก็เดี๋ยวผมอธิบาย
So the second half kicks off.
ตามช็อตที่เกิดขึ้นในเกมไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะยังไม่ครบถ้วนทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงแรงทำคลิปเรื่อยๆเนาะ โอเคลูกนี้ตัดบอลไม่ได้ครับเกมรับเล่นเหมือนเดิมนะเกมรับ
Lucio.
ก็
Frank Rijkaard.
สวิตช์ตัวรอจังหวะถอยนะครับถอยดูจังหวะแล้วก็ใช้ตัวหน้าเข้าไปกวนของหลังที่สองอองลียังจ่ายได้มาที่อองลี
Hamšík. Ronaldo. Henry. Making good progress here.
อองลีสับมาแล้ว ครับ ปาดมาลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ คิดไม่ทันนะ
Marek Hamšík.
คิดไม่ทันเลยออกมั่วไปหน่อยโอ
Puskás.
เค
Thierry Henry.
มาที่อองลีสับมาลูกนี้โอ้โหอองลีแม่งแข็งว่ะอองลีจ่ายมาลูกนี้
Pass was read and the ball has changed hands.
เรียบร้อย ครับ โอเวลันเบียดไปได้ ตัวคาร์ลอสไปที่อองลี สังเกตนะผมจะขึ้นปีกนะขึ้นปีกขึ้นอองลีไม่ก็โอเวลันนะเอาเป็นตัวพักบอลเพราะว่ามันเร็วมากนะครับ
Thierry Henry. Hamšík. Ronaldo. Marek Hamšík.
มีความเร็วถ้าหลุดคือหลุดเลย
Frank Rijkaard.
ถ้าไม่หลุดก็พักบอลจ่ายเข้ามาตรงกลางไหม
Saeed Al-Owairan. Not forcing the issue, moving the ball nicely.
ชิโนล่าชิ โนล่าแทงมาที่อานายโดนตัดไว้ได้โอ้โห เวล่า ชิโนล่า
Ginola.
ชิโนล่าแทงมาตรงนี้
Real chance.
ฮามซิก อือหือจังหวะเมื่อกี้ ถ้าเป็นแพทเดิมนะ สับเมื่อกี้หลุดเลยครับ หลุดเข้าไปกด cross over เข้ามาข้างในได้เลยแต่เมื่อกี้ไม่ได้
Not so much given away, cleverly won.
ย้อนกลับดูได้ครับ
Saeed Al-Owairan.
จังหวะฮามซิกเมื่อกี้นะ โอเค เอาตัดบอลไม่ได้ที่ไหลกาด
Al-Owairan.
โอไวรันไหลกาด
Frank Rijkaard.
ชิโนล่าชิโนล่าจ่ายเข้ามาข้างใน
Hamšík.
ฮามซิกโอ้โหเห็นแล้วเมื่อกี้แทง
Sloppy on the ball there.
เหลือง คือเหลืองเนี่ยแทงเหลืองนะครับก็คือส่งลูกทรูนะ ต้องชัวร์นะว่าเพื่อนเรา
Still having a go here. It might only take one chance.
วิ่งแบบ ตีคู่กันไปเลยนะครับ
Chance for the lead.
ลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดนสวนกลับ
Can you believe it?
ต้องชัวร์ว่าเรา ตีคู่ไปกับกองหลังแล้ว
Little time left.
ก็มันจะ
Surely that'll be the winner.
ส่งตัดให้สวยๆเลยนะแต่จังหวะเมื่อกี้คือ
Stunning scenes here.
ไม่คมเท่าไหร่
Well, an exciting climax to an exciting game.
นะครับจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ โอเค
But is there enough time left for a response?
เดี๋ยวลงแรงต่อไปเดี๋ยวผมจะหาลูกแทงสวยๆ
Moving forward, and this isn't all over yet.
ลูกอะไรอย่างนี้ให้ดูนะครับ
Oh, a great chance.
อานายหลับสับเข้ามาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
Time running out, and they've got the goal that draws them level.
รอ จังหวะแล้วสับ เลยครับจังหวะขา ตาย ก็
So level pegging as the game kicks.
สองสองแล้ว นะ นาทีที่เก้าสิบหมดเวลา
That's it.
ครับโอเค
The ref brings a close to the action.
ก็สำหรับคลิปที่สองนี้นะครับก็ เห็นอะไรมากขึ้นเนาะเรื่องของการสับเรื่องของการตอกผมยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หาจังหวะไม่ได้เดี๋ยวทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ก็มาดูช่วงท้ายกันก็คือผมยิงสองเข้ากับสองประตูสองเลยนะแล้วก็คู่แข่งยิงห้าเข้ากับสี่ประตูสองอันนี้นัสซาเอาให้เลยนะแล้วก็การครองบอลเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับความแม่นยำในการส่งก็อย่างที่บอก แพทนี้มันจะส่งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ไม่ค่อยดีโดนตัดบอลง่ายแสดงว่าโอกาสเสียก็เยอะความแม่นยำก็ลดลงนะครับก็ประมาณเนี่ยจริงๆแล้วแปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้านี่ถือว่าโอเคแล้วสำหรับแพทนี้นะครับ มาเกมที่สามครับก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากเกินไปนะครับก็ลงสักสามคลิปสามแมตช์สามแมตช์ อ่าสามแมตช์แล้วก็เดี๋ยว
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
ผมลงอีก ผมก็เดี๋ยว ทำคลิปมาให้ดูอี กว่า skill ไหนมันเกิดขึ้นบ้างอันไหน
I'm Guy Mowbray and alongside me for commentary is Sue Smith.
มันดีอันไหนไม่ดีอันไหน ทำได้แล้วดีนะครับเดี๋ยวแชร์ให้ ดู
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
โอเค แผนเดิมสามห้า สองเจอกับสี่ สองสี่นะครับ
What are we going to get from this one, Sue?
โอ แอล หนึ่ง ร้อยเก้า
Thanks, Guy. Well, I'm really looking forward to this one today.
ชื่อทีมโคตร เท่เลยว่ะสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาเจอกัน
It'll be interesting to see how both teams line up.
ผมชุดเขียวนะครับคู่แข่งชุดแดงครับ
But what an atmosphere we have here. I absolutely can't wait.
เหมือนเดิม ครับ ขึ้นปีก หาจังหวะ จังหวะนี้ ก็ช้า
one one at the cost of a throw-in.
ไปนิดหนึ่ง นะครับ
Rijkaard.
ไรกาดกลับมาที่โอเวลัน
Al-Owairan.
โอเวลันสับจี้เข้าไปก่อน ชิโนล่า
Good pressing, not looking to pull, and it's on now.
สับเก้าสิบ ปุ๊บปั๊บล็อก แล้วยิงไม่ทันโอ้โห
Well, that's how to win the ball.
จังหวะนี้นะครับ ยิงช้าไปนะครับมันปรับ skill แล้วนะ
Alexander Isak.
ทำให้แบบเราช้าลงไปหนึ่งจังหวะ ช็อตเมื่อกี้ถ้าเป็น
Here's Son.
patch เดิมก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
The ref allowing play to continue.
จริง
And now the game will stop for a free kick to be taken.
ๆลูกสับนะผมแนะนำนะครับ สับตรงกับสับ สี่สิบห้าเนี่ยเอาลูกนี้เซฟไว้
The keeper quick to get across and make the save.
ได้ ไม่ควรทำบ่อยนะครับถ้าจังหวะไม่ดีพอแนะนำให้ทำสับเก้าสิบสับสี่สิบห้าหรือสับกลับหลังนะครับก็ วิธีการก็อยู่ในคลิป ผม ที่เคยสอนไปนะครับ
Goalkeeper has taken that easily. It's a disappointing corner.
ใช้ skill สับนะครับสับขาหลอกแล้วหลบออกแล้วก็บวกทิศทางที่เราต้องการให้ไป
Vieira. Lucio. Hamsik.
ฮามซิกแทงมาที่อานายอานายจ่ายเหลืองครับเรียบร้อยวิ่งไปแล้วเห็นไหม
Ronaldo. David
แล้วก็ยูน่ารีบแทงไปหน่อยนะเลยไม่หลุดตรงนี้สับหนีมาโดนเปิด เอ ไอ นะครับ
Need to be better on the ball than that.
ถ้า ปูวิ่งไปดักบอลไว้ได้เรียบร้อย แพทนี้นะครับเหมาะ สำหรับเปิดเอ
Alexander Isak.
ไอ จริงๆนะ
With the danger spotted and dealt with.
มัน ปกติเกาหลังเก่งอยู่แล้วยังตามทันอีกนะครับ นี่ครับลูกนี้ดึงโยกหลอกแล้ว สับ ขึ้นมาแล้ว
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
ลูกนี้ก็ปั่นหน้ากรอบอือ หื
No need to worry about that effort for the keeper.
อไกลไป ปัดจอนะถ้าเกิดยิงกดปุ่มยิงน่าจะแรงกว่านี้นะครับอันนี้ปัดจอก็คือมัน
Saeed Al-Owairan.
ควบคุมความแรงไม่ได้ ให้หลังที่สองช่วยนะครับ
Isak.
ตอกมาก็เสร็จสิครับ
It's a challenge that's brought a whistle and a free kick.
เขาก็แทก เราด้วยนะครับ
Lucio.
ขึ้นตรงกลางก็ได้นะตัวเราว่างนะครับหาช่องตรงกลาง
Amshik.
ลูกนี้โยก แล้วสับ
Pushing forward with options available now.
ปึ๊บปั๊บอื้อหือช้าไปนะชิโนล่า คิดช้าไปนิดนึง
Fernando Torres.
แทงลูกนี้มา
Isak.
อเล็กซานเดอร์อีซัก อีซักโยกอีซักหมุน กลับมาตรงกลาง
Torres.
ที่ตอเลสต่อมาก็ติดติดยังกลับไปที่เดิม จังตัดบอลท่าที่อองลีโอ้โห
Amshik.
มาเล็กฮามซิกครับยังจี้มาก่อนจี้แล้วแทงมาที่อานายอานายสับพุ่งไปตรงนี้ไม่ควรทำนะครับอันนี้พลาดอย่างแรง
Ronaldo. Going to be it for the first forty-five minutes.
คือเสียจังหวะเสียโอกาสเลยนะเมื่อกี้ถ้าเราโยกก่อนหลอกล่อก่อนแล้วค่อยสับเนี่ยหรือชิโนล่าอาจจะมีช่องว่างนะครับให้เราจ่ายตัวนี้ ไม่ควรท
And the game restarts with the sides level.
ำมันติดอะช่วยไม่ได้เราเล่นแพทนี้แทนนั้นมาหลายเดือนนะครับ ตัดบอลได้ที่ชิโนล่ามาที่อานาย
Ronaldo.
อานายโยกหลอกไปทีแทงที่ฮามซิกฮามซิกกลับมาเห็นอานายแล้วลูกยกเหลืองนี่ครับลูกทีเด็ดครับอานายความแข็งแกร่งของเขาแล้วแทงลูกนี้
Ronaldo. And nicely and in.
เรียบร้อย ครับเลี่ยนเลียดเข้าไป
They've got in front. A key moment in the match.
ยกเหลืองนะครับก็คือการกดปุ่มสีเหลืองขึ้นบนมันจะเป็นการ
one nil as the game restarts.
ส่งลูก ชิปแบบ True นะครับชิปหลุดอะชิป True นะครับ True Chip แล้วแต่เพื่อนจะเรียกนะก็เรียกง่ายๆภาษาก็ยกเหลืองแล้วกัน
Alawira.
กับเหลืองปัดล่างปัดล่างทำชิ่งวันทูเลียดพื้นถ้ายกเหลืองก็เป็นชิปข้ามหัวไปนะครับส่งลูกไกลโอเคกลับมาที่เกมของเรามาที่โอไวรันโยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเลนเชงก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะแต่หาจังหวะใช้ให้คมๆนะครับจังหวะ
Torres. Ronaldo. Alexander Isak.
ดีๆนะเลนเชง
Off we go at one one now.
อานายโอไวรันโอไวรันโยกแล้วสับหนีมาก่อน
Saeed Alawira.
สับออกที่ว่างก็ได้นะครับถ้ามันไปหน้าไม่ได้ออกข้างๆฮามซิกฮามซิก
Ronaldo.
คลองบอลอยู่ที่ฮามซิกแทงมาที่วิล่า
Using it nicely here.
วิล่าโยกกลับแล้วไม่จ่าย นี่แหละ เสียดายไม่จ่ายแต่
Free kick given, and this is the sort of area you want it given.
ได้ฟรีคิกนะ ครับ ก็เป็นโรเบโตคาร์ลอส ปั่นเข้าไปตรงนี้
It looked a good one, but it's been met by a more than decent save.
บินมาปัด เมื่อกี้ ลืมปรับมุมนะครับ ถ้าปรับมุมก็น่าจะเข้าเลยนะเมื่อกี้
Still nothing to split the two sides.
อันนี้ลูกแต่มุมสั้นโยกมาลูกนี้
Maybe that will change with this corner.
เนี่ยมันต้องเข้าแล้วครับถ้าเป็นแพทก่อน
Chance for the lead. Kept out, but for how long?
ลูกนี้เข้านะครับแน่นอน
Move breaks down.
เพราะว่าเลนเช็งมา แล้วมันยิงเลยมันมันไม่ง้างช้าขนาดนี้อันนี้คือลูกเตะมุมสั้นที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับก็จังหวะที่เราได้เตะมุมให้กด
Real shame. João Cancelo.
เป็นตั้งรับมันจะมีเพื่อนวิ่งมารับบอลถ้า
Lucio.
เพื่อน
Andrea Pirlo.
เห็นก็ไปดูนะครับย้อนกลับไปดูได้
This is a lovely spell of possession.
ช็อตเมื่อกี้นี้ มาที่ลูกนี้แทงเหลืองเข้ามาปีโลปั่นก็เรียบร้อยเลยครับ
And it might well be the winning goal.
นาทีที่แปดสิบ โดนนะครับ โดนนะ ครับนำ
Another look now, and you can see he's under all sorts of pressure here.
สองหนึ่ง สวยแล้วตาม ทันไหมเนี่ยอีกสิบนาที
He's done well, though, to fend them off.
เปลี่ยนตัวก็ลืมเปลี่ยนนะ ครับ
Really strong play and a good finish too.
มาที่อา นาย ชีโนล่า หัวมันเริ่มส้มแล้วมันก็ไม่เก่งแล้วนะครับคารัสเคเลียมา
Vieira. Kvaratskhelia.
ที่อานายอานายทำอะไรอานายวนวนแล้ว
Need to find a way to that late leveler, and this could be it.
วนแล้วยังไง จ่ายไปก็ติดโอ้โหนี่แหละพอหมดพลังแล้วมันก็ช้าอย่างเงี้ยครับ
Pirlo.
แนะนำนะ ควรจะมีตัวสำรอง
And away.
สาม ตัวครับ ไว้เปลี่ยนปีกซ้ายปีกขวาแดนหน้าตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แนะนำเลย ตัวสำรอง สาม ตัวที่เรามี
So the referee blows the final whistle.
สิทธิ์นะ ก็
A disappointing result, at least as far as the fans are concerned.
ซ้ายขวา หน้าหนึ่งตัว ต้องมีสำรองตัวไหนก็ได้ครับ สำรอง
Sue, what have you made of their overall performance?
เอาที่ เราชอบที่เราที่มันเล่นแผนที่มัน เล่นทรงเดียวกับ
Yeah, certainly not the best performance, was it?
ตัวที่เรามีตัวจริงอ่ะใกล้ๆ กันนะครับดู
Just a little off the pace for me.
work rate ให้ดีด้วย นะฮะ
Obviously a disappointing result, but the key thing is that they
มาดู สถิติท้ายเกมครับก็ ผมยิงสี่เข้ากรอบสี่เป็นประตูหนึ่งนะครับ คู่แข่งยิงสามเข้ากรอบสามเป็นประตูสองถือว่าเขาคมเลยนะครับ การครองบอลพอๆกันแล้วก็ความแม่นยำในการส่ง แปดสิบสาม ของผมก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแล้วกันสำหรับฤดูกาลนี้ผมขอให้มาตรฐานเป็น แปดสิบห้า แล้วกันนะในการส่งสีฟ้านะครับส่งปกติ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปลุยแรงในแพทใหม่นะครับก็ดูกันว่าสับมันยังพุ่งไหมตอกมันยังได้ไหมนะครับใครดูแล้วได้ไอเดียได้ประสบการณ์ได้แรงบันดาลใจก็คุยกันในคอมเมนต์นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน